สวัสดีครับพบกับผมกองกองสมุทรน้ำเพื่อนโชว์ Official ครับ ตอนนี้กับเวทีเฮาก็เสียแล้วแล้วครับ ตอนนี้ก็จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อคุณคือไทยล้วนๆเหรอวะ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับนี่พ่อตุ้
ไปไปไปเบิ่ง
บาตุ้ยครับพี่น้อง
ย่างขึ้นไปไทยพี่น้องเบิ่งนี่ขึ้นไปได้
เดี๋ยวบึ้งเข้าเจ้าปูสาดก่อน ครับอีแม่พี่พี่เข้าเจ้าก็ มาปูสาดหาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเวทีเฮา อุ้ยบึงเขาเจ้ามาปูสาดทาไว้แล้วครับ สวัสดีครับ โอ้มาปูสาดทาไว้เลยบ่ครับนี่ อาติโอ้ปูซอยแล้วครับ <laughs> ฮะ ยังอ่ะเนี่ย มานี่สิ <laughs> นี่มาปูสาดด้วยกันบ่ครับนี่ ปูสาดถาก็เจ้าด้วยกันเนาะ
แมน
เลย แถวแถวกลางนี่องศาดีเลยเหรอครับ นะครับพระเจ้าก็ว่ากลาง ปูสาดปูหยัง ถาไปแล้วครับพี่น้อง วิธีก็ ใกล้สีแล้วแล้วครับ ก็แล้วแล้วครับนี่ครับแล้วแล้วแล้วแต่จอ อี ดี ครับพี่น้อง แต่จอ แอล อี ดี ครับ ไปติด จอ แอล อี ดี แล้วก็ทาไฟมา งามนะครับเวทีอลังการเลย เด้อครับ ถ้าว่าบึงทาง ทางมิกทางนี้ครับฮะ เออบ้าจัง ฮะ นี่ก็มาทายนี่แหละ
ถามว่าปูสัตว์ถามไปเลย
เออก็ ก็ถามอยู่ซอยบ่ว่าสันว่าสัน <laughs> ครับโอ้บรรยากาศพี่น้อง สถานที่ครับกว้างแห้งครับพี่น้องกว้าง บัตรแค่สี่สิบบาทนี่พี่น้อง บัตรค่าเข้าสี่สิบบาทอีกหนึ่งนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียงนะครับผมมา มาให้กำลังใจกันได้ครับผม นี่ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องเหลือได้ติดไอ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ทาไฟมาเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ นะครับ
เรียบร้อยไงครับ
โอ้ อันนี้กับไฟนี่วะครับไฟ เครื่องเสียงเนาะ
ไปจริงๆ
มิก
พอพนังพอพนังส้ม
เต
ซื่อๆ
บ่
อืม
คือว่าไปซอยเขาเจ้าเขาเจ้าว่าปู
บ่บ่มีแห้งบ่ไปซอยผู้ใด
ปูสาด โอ้
ลูกสาวบ่ให้เห็นเราเลย ให้ให้เบิ่งซื่อๆนะ
เต้
บ่ต้องไปซอยไผ
ว่าแต่นี่เปิดเปิดไฟ เปิดไฟเปิดหยังนี่คืองามไหมเนาะ ที่เฮาอลังการเลยเนาะ
คืออย่างเดียวนี่คือ บอกไอ้ สร้างเขายศบอก เอาไฟบอก เสียนนท์เอาไฟมาเอาไฟบีบมาสองตัว
อืม
ฉากข้างมันจึงบ่มืด
แม่น แต่ว่าแบบฉากเรามันก็ไฟมันก็
แม่น
อันนี้อยู่แล้ว โอเคอยู่แล้ว
ไปลำหม้องใดเขา เขาก็ว่างาม
อืม
งามก็ม่วน
แม่น
ครับหาวดีซะแหมวงสองนี่
<laughs> แต่ว่าวงเรามีแต่นี่เนาะ มีแต่คนสมัยใหม่ มีแต่เด็กสมัยใหม่เนาะ
แม่นมันเลยก็พอกันแล้วว่ามีแต่คนหนุ่ม
แม่น คนหนุ่มคนสาว
ถ้าผิดอย่างเดียวคือบอกเขา ยากนิดนึง
อ๋อ
เออเอาเงิน
ธรรมดาล่ะครับ
เออมันลูกข่อยกว่าพันแม่มาซั่นดอก
มันก็ อืม ค่อยค่อยไป ค่อยค่อยไป
ไปค่อยบอก
แม่น อ๋อ ไปแล้วว่าสิไปถ่ายรูปหน้าปกอยู่ เจ้าไปแล้ว <laughs> เอาละครับพี่น้อง ก็ ของกินหลายเด้อพี่น้อง ก็อยากสิประชาสัมพันธ์ว่า บัตรราคาสี่สิบบาทครับ ถือว่าราคาโอเคเลยครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับ มาให้กำลังใจกันได้ ให้กำลังใจกันได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ไงก่อน พุ่นละจองบ้านหัวคูว่าซั่น บ้านหัวคู นี่ก็ นี่ครับ ยายปาง <laughs> โอ้เขียนชื่อไว้เลยพี่น้อง ลางสาดก็บ่ได้บ่ได้เขียนเด้ พู้นน่ะ เขาเจ้าย้านมันปลิวครับ เอามา ก้อนหินมาไอ้วางทับไว้เลย เขียนชื่อไว้นำสิดีเด้พี่น้อง เขาเจ้าสิได้รู้นะ เต็นท์ขาวขาวพี่น้องเอ้ย เอ้ย สาดขาวขาวพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ข้างข้างสองข้างนี่ก็ แล้วล่ะครับ ตรงกลางก็แล้วแล้วเหลือแต่ แอล อี ดี แล้วครับพี่น้อง สสีก็อ้อม แอ้มแล้ว แอ้มหน่อยหนึ่ง แอ้มไปแล้วหน่อยหนึ่งครับ พาไปเล่นข้างหลังกันบัดทีนี้ หาที่สวยก่อน มีรถบัส แดนเซอร์หางเครื่องหมอลำครับพี่น้อง ไปไหนน้องโจ้ <laughs> นะครับผู้ใด มาฮอดแล้วก็ ครับมานอนหา เจ๊สวยครับ
โอ้แม่นึกว่า
สาวตลกเฮา
แม่นึกว่าหนูว่าท่านว่าหอดไงแม่
นะครับ
แม่หาอะไรเหนือมันต้องหนึ่งไม่แม่ฝากเสือได้เหนือที่เหลียงได้
เต้นเฮากับกลางแล้วแล้วครับพี่น้อง เขาแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วครับเต้นหมอลำเฮา นี่ก็พ่อนั่นนันทพงศ์ครับ มาหอดแล้วเพิ่นก็พักผ่อนครับเพื่อเตรียมการ ลำ ในคืนนี้นะ แต่ก่อนนั้นก็สิมี ลำถวายนำ มีลำถวายนำเด้พี่น้องมื้อนี้ว่าเฮาเล่นอยู่ในวัด วัดหงส์ประตูใหญ่ อ้าว ครูซา
ว่าไงคะ
สวัสดีจ้าอันนี้ก็คนกลางเต็นท์ให้ผมเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
อืม วันนี้ผมผมนั่งอยู่ไสนี่
หลังถาดค่ะเออหน้าถาด
อ๋อหน้าธาตุเหรอครับ
หน้าถาด
ไกลปะครับเนี่ย
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
<laughs> เดินไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็
แล้วก็เจอเลยค่ะ
หน้าไปโดนอะไรมาแดงเชียว
หน้าใหม่คือแดง
ครับ เต็นท์ของเฮา นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพอกันไหมครับโอกาสนะครับผมฝากแนะนำ อ่าครูปอเอื่นแล้วครับ อะไรแม่ปอ อะไรจ๊ะ
เอามาดีลูกมาหาแม่จะเข้าเลย
อ่า
ฝากส่องกับแม่ก็ได้นี่แม่ไลฟ์สดที่นี่
ได้เหรอ ครับผม ฝากไว้นำด้วยครับ ช่องของกองสมุดลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้อง
มาลูก เหยียบน้ำ แม่หัวก็ซื้อ
ก็ไม่โอกาสนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ